สวัสดีครับทุกคน 안녕하세요 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มาอัปเดตนะครับมาพูดคุยกันในเรื่องของ CHIQUITA จาก BABYMONSTER หรือว่าน้องแคนนี่นั่นเอง หลังจากที่เปิดตัวมากับคลิป Introducing นะครับล่าสุดในตอนนี้แฟนๆก็ยังคงพูดถึงกันอยู่ และก็ยังรอคอยอีกหนึ่งคลิปนะครับใน Character Playlist ของ CHIQUITA นั่นเอง น่าจะมาในวันเสาร์4ทุ่มนะครับทุกคนก่อนที่จะวันอาทิตย์ก็จะเป็น member อีกหนึ่งคนใน BABYMONSTER เปิดตัวมาต่อในคลิปต่อไป ในตอนนี้เองนะครับ ยอดวิวของ CHIQUITA กับ BABYMONSTER ที่เปิดตัวมาใน Introducing เนี่ยก็ทะลุ 2.8 ล้านไปแล้ว ใช้เวลาเพียงแค่ 1 วันนิดๆเท่านั้นนะครับ ติดอยู่ในอันดับที่ 6 ของคลิปมาแรง YouTube ประเทศไทยด้วยนะตอนนี้กับยอดกดไลค์ 2.1 แสนนะครับ ซึ่งคลิปของ CHIQUITA เนี่ยก็ได้ครบ 24 ชั่วโมงไปแล้วนะครับ สามารถทำสถิติไปได้อยู่ที่ 1.9 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมงแรกนะครับ แล้วก็ติดอันดับที่ 2 คลิปวิดีโอมาแรงของ YouTube ประเทศไทย นี่คือตัวแม่ engagement แน่นอนเลยนะครับ ยอดวิวขึ้นมาจุกๆขนาดนี้ และในคลิปวิดีโอนี้เองเนี่ยก็ทำให้แม่เกานั้นออกมาชื่นชม CHIQUITA กันเยอะเลย หลายๆคนนะครับก็พูดถึงการร้องบ้างที่เสียงมีเสน่ห์เสียงใส ขึ้นเสียงสูงได้ดี การเต้นที่แข็งแรง inner จัดเต็ม charisma โดดเด่น แล้วก็เรื่องความสดใสน่ารักที่อันนี้เนี่ยหลายๆคนคือชมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เปิดตัวมาแล้วใน BABYMONSTER แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่แม่เกาเขาพูดถึงนั่นก็คือช็อตที่แคนนี่หรือว่า CHIQUITA นั้นเต้นอยู่ center ในตอนที่ประเมินรายเดือนนั่นเองนะครับก็แฟนๆเนี่ยบอกว่า CHIQUITA นั้นเธอโดดเด่นมากๆ ทั้งๆที่อยู่ตรงกลางอายุน้อย ตัวไม่ได้สูงเท่าไหร่ แต่ว่าความโดดเด่นของ CHIQUITA นั้นมันทำให้เธอเหมาะกับการยืน center แม่เกาหลีเขาก็พูดไว้แบบนี้เลยนะครับ ในการประเมินรายเดือนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการประเมินพร้อมกันกับเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นเด็กฝึก ในคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีทั้งคนที่โดนเซ็นเซอร์หน้าอาจจะเป็นเด็กฝึกที่ยังฝึกอยู่หรือว่าออกจากค่ายไปแล้ว แล้วก็มีเด็กๆที่ไม่เซ็นเซอร์หน้าก็เป็น member ใน BABYMONSTER นั่นเอง ซึ่งแม่เกาเขาก็บอกว่าแคนนี่น้องโดดเด่นมากๆ ตอนที่ยืน center และก็เหมาะมากๆกับการขึ้นมายืน center แบบนี้ ทั้ง charisma inner ที่ส่งออกมาและความไม่กลัวกล้อง สายตาที่พร้อมจะจ้องไปที่กล้องหรือว่าคนดูทุกคนแบบว่าไม่มีวี่แววของความแบบตื่นกลัวเป็นกังวล หรือว่ามีความประหม่าใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวทั้งๆที่อายุน้อยที่สุด ฝึกมาสั้นที่สุดนะครับแม่เกาเขาชื่นชมมากๆถึงกับบอกเลยว่าแคนนี่เหมาะกับการยืน center สุดๆ ใส่ชุดเหมือนกันกับทุกคน กางเกงก็เหมือนกันแต่ว่ายังโดดเด่นออกมาได้ ไม่ได้เป็นเพราะสีผม แต่เป็นเพราะ charisma นะครับแม่เกาก็คือพูดมาแบบนี้เลยเอาแม่ไทยทุกคนมัมมี่ไทยทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างกับที่แม่เกาเขาบอกมาแบบนี้นะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่า center นั้นเหมาะกับแคนนี่หรือเปล่าน้อง CHIQUITA นั้นเหมาะกับการยืน center ไหมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งแคนนี่พริตา แล้วก็ member ทุกคนใน BABYMONSTER กันเลยนะครับหลังๆนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้เจอกันบ่อยขึ้นมากๆ เพราะว่าคอนเทนต์มารัวๆเลยเกี่ยวกับ BABYMONSTER นั่นเอง เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ 안녕.